ตำแหน่งหัวเสากันเลยครับผม โยชิโนะซาโตะครับ อายุ 24 ปีสูง 178 เซนนะครับ ตีสนามแรกนะครับทำไป 58 แต้มครับ จากการตบ 49 และเสิร์ฟเอสถึง 9 ลูกนะฮะ เห็นอย่างนี้กระโดดเสิร์ฟดีมากนะฮะ หน้าตาน่ารักนะฮะ เมื่อไร้เงาของ โคกะนะครับ จากที่อำลาทีมชาติไปนะครับ หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้ม ก็มีโยชิโนะซาโตะนี่แหละครับ ที่เข้ามาแทนที่ทีมชาติญี่ปุ่นได้นะครับ ให้ ชาวไทยได้ติดตามนะครับ แล้วใครล่ะที่จะมา เปรียบเทียบกับการตบของ ซาโตะในชั่วโมงนี้นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นนะครับบุ๋มบิมของเราครับผม เพราะว่าความสูงจุดตบจุดบล็อกนะครับ และอายุก็ไล่เลี่ยกันนะครับบุ๋มบิมของเราอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเล็กน้อยสัก 2 ปีนะครับ และเราเองก็หวังว่าครับบุ๋มบิมนะฮะจะหายเจ็บ 100% นะฮะแล้วก็ช่วยทีมไทยในการสู้กับทีมญี่ปุ่นในแมตช์วันพรุ่งนี้นะครับ เพราะเราเองก็คาดหวังนะครับจากประสบการณ์นะครับที่เล่นในญี่ปุ่นนะฮะ น่าจะรู้ทิศทางของทีมญี่ปุ่นเป็นอย่างดีนะครับ คนต่อมานะครับที่อยากจะมาเปรียบเทียบนะครับก็คือ ยูฟ่านะครับ ดลพรสินโพครับ ดาวรุ่งของไทยนะครับ สูง 175 ก็จริงนะครับ แต่จุดตบจุดบล็อกนี่ก็ใกล้เคียงกับซาโตะเลยนะครับ ทำไปแล้ว 34 คะแนนนะครับ เป็นการตบ 31 บล็อก 1 และเสิร์ฟ S2 นะครับ ทั้งที่ยูฟ่าเองนะครับ ก็ได้ลงเล่นบางเซตก็ไม่ได้เล่นนะฮะสลับเปลี่ยนกับ ตัวหลักบ้างนะครับ แต่ว่า เรียกว่าแจ้งเกิดมาได้นะครับในสนามแรกนะครับ ก็รอดูครับ ว่าพรุ่งนี้ถ้าบุ๋มบิมไม่ได้ลง ก็มาลุ้นกันที่ดลพรครับผม ที่จะมีโอกาสลุ้นแต้ม แล้วก็ ลุ้น เพื่อเอาเซตกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ดูว่าจะสูสีแค่ไหนนะครับผม ดาวรุ่งอีกคนนะครับที่อยากนำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านดูนะครับ เฟิร์นวลิศลานะครับอายุ 19 ปีนะครับ มีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เป็นช่วงๆนะครับ ในสนามแรกนะครับ ก็ช่วยให้ทีม ทำแต้มได้เยอะอยู่นะครับทำไป 26 แต้มครับ เป็นการตบ 24 แต้ม และเสิร์ฟเอส 2 แต้มนะครับ ก็ ถือว่าช่วยงาน พี่ๆนะครับ ที่กำลัง ฟอร์มไม่เข้าที่เข้าทาง แล้วก็ยัง หาจุดที่ลงตัวกันอยู่นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ เป็นโอกาสนะฮะของเฟิร์นนะครับ ที่ได้โชว์ในสนาม VNL เป็นครั้งแรกครับผม และแน่นอนครับเราก็ยัง มีรุ่นพี่นะครับ อย่างเพียวอัชราพรนะครับ โมเมนะฮะแล้วก็ ออมสินนะครับที่ ยังไม่ได้ลงเป็นจริงเป็นจังใน4สนามแรกนะครับ ก็ลองดูสนามที่2ครับอาจจะได้ใช้3คนนี้ในบางเกมนะครับ ต้องรอลุ้นกันครับ อย่างโมเมเองนะครับ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เต็มที่นะครับเล่นที่เกาหลีก็ฟอร์มดีอยู่ครับผม มาที่ตำแหน่ง B หลังครับ คนนี้ครับน่าสนใจมากครับ ยูกิโกะวาดาครับ อายุ 23 ปีครับดาวรุ่งคนใหม่ของ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ แต่ประสบการณ์ก็ไม่ธรรมดานะครับสูง 174 เซนนะครับเคยอยู่ JT มาเวรัสมาแล้วนะครับ ปีล่าสุดนะครับย้ายมาอยู่ NEC Red Rocket นะครับทีมเดียวกับเพียวนะครับ จุดตบจุดบล็อก ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ดูแต้มที่ทำครับเป็นอันดับหนึ่งของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทำไป 59 แต้ม ตบ 57 นะครับ และเสิร์ฟเอสไป 2 นะครับและที่สำคัญคือความสามารถพิเศษในการขุด สูงสุดในทีมนะครับ 12 แต้มครับ เพราะรูปร่างเพรียวผอมนี่แหละครับ จึงมากับความว่องไวปราดเปรียวนะครับและก็ ฉลาดตบด้วยนะครับ กระโดดเสิร์ฟก็ดีมากนะครับ แล้วก็ตบผ่านตัวสูงๆอย่างทีมยุโรปเนี่ยผิดพลาดน้อยมากนะครับเรียกว่า เก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับสำหรับคนนี้น่าจับตามองมากครับ ดังนั้นครับเราก็ต้องมาเทียบกับ สาวบีมพิมพิชยากกรำครับผม คนนี้ แชมป์เยอรมันปีล่าสุดนะครับ กับพรัมเบิร์กเชวลินนะครับผม อายุ 27 ปีนะครับ ส่วนสูง 180 สูงกว่าวาดะครับผม จุดตบจุดบล็อกใกล้เคียงกันนะครับ แต่แต้มเรา ทำได้เยอะกว่า นี่แหละครับสถิติที่เหนือกว่าญี่ปุ่นก็คือหนูบีมของเราครับผมทำไป 67 แต้มเป็นการตบ 63 บล็อก 3 เสิร์ฟ 1 นะครับ แล้วก็ การขุด ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็ นี่แหละครับสถิติที่ดีของเรานะครับ โอกาสนะฮะเรียกว่าโอกาสที่เราจะได้เซต หน้างานพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับเรามาลุ้นกันครับ สองคนนี้ใครจะดี ใครจะมงลง ใครจะทำแต้ม ความสนุกรออยู่แล้วครับทุกคน เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ มาดูสถิติ middle block กันบ้างครับ เกมบล็อกกลางนะครับ สถิติของเราก็ดีกว่าญี่ปุ่นนะครับ ชิมามุระนะครับ ตัวเก๋าของทีมนะครับ ยังคงเล่นให้อยู่นะครับ อายุ 33 ปีแล้วสูง 182 เซนนะครับ จุดตบจุดบล็อกก็เท่าใกล้เคียงกับทัดดาวของเรานะครับทำไป 18 แต้มนะครับ บล็อกได้เพียง 2 นะครับ ส่วนทัดดาวของเราครับ สถิติเหนือกว่านะครับ สูงกว่าเล็กน้อยนะฮะและทำไป 33 แต้ม บล็อกได้ถึง 7 นะครับผม และแน่นอนครับ ญี่ปุ่นไม่ได้มีตัว middle block เพียงแค่คนเดียวนะครับ ยังมีมิยาเบะนะครับ จากฮิเมจินะครับผมทีมเดียวกับบุ๋มบิ๋มนะครับ ซึ่งทำแต้มได้สูสีนะครับ กับชิมามุระนะครับ แล้วก็ยังมียามาดะอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่เป็นรุ่นเก่าคอยเสริมอยู่นะครับผม ทีมชาติไทยเองนะครับผม ก็แน่นอนครับ มีหัตถยาบำรุงสุขนะครับ เป็นรุ่นพี่คอยประคองที่ไว้ใจได้อีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ยังมีดาวรุ่งฟอร์มแจ่มก็คือไก่วิมลรัตน์นะครับ ตัวสูงแล้วก็ตีบอลนะครับ ตีบอลแล้วได้ดีคนหนึ่งนะครับ คอยสำรองอยู่ครับผม ซึ่งดูแล้วแดนกลางของเรานะครับ ไม่ได้เป็นด้อยนะครับ แล้วก็เหนือกว่าและน่าจะทำเกมบล็อกของญี่ปุ่นได้ดีกว่านะครับผม แต่นั่นแหละครับ ญี่ปุ่นเขาก็จะมีเกมรับที่เหนียวแน่นเช่นกันครับผม ส่วนเซตเตอร์ครับของ2ทีมครับ ชื่อชั้นนี่ประสบการณ์ของชมพู่นะครับ อาจจะมีมากกว่านะครับ และก็อายุมากกว่านะครับ ส่วนสูงก็ไล่เลี่ยกันนะครับ จุดตบจุดบล็อกก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต้มที่ทำได้นะครับ น่าจะเป็นการจู่โจมนะครับพรพันธ์โดดเด่นกว่านะครับทำได้ถึง 4 แต้มนะครับ ทั้งหมด 5 แต้มนะครับบล็อกได้ 1 นะครับ ส่วนเซกินะครับ รูปร่างดีนะฮะทำแต้มตบได้ 1 นะครับ บล็อก 1 แต่เสิร์ฟได้ 6 นะครับ จุดเด่นของเซกินะครับ คือการเสิร์ฟที่ดีนะครับ เสิร์ฟเอสได้บ่อยมากนะครับ ซึ่งเป็นเซตเตอร์ที่เสิร์ฟได้ดีคนหนึ่งเลยนะครับผม ก็เรียกว่าคู่นี้นะครับ กินกันไม่ลงครับเพราะเซกิเองก็เล่นที่ทีมอิตาลีนะครับ ก็ต้องไม่ธรรมดาเป็นอย่างแน่นอนครับพรพันธ์เองก็เล่นที่อเมริกาครับ ชื่อชั้นสองคนนี้ ต้องดูกันระยะยาวครับ ดูสถิติรวมตอนหลังอีกทีนะครับ เมื่อจบ VNL ครับผม แต่การทำแต้มได้จากการเสิร์ฟนี่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับผม ก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับของเซตเตอร์นะครับของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ จับตาดูครับ และตำแหน่งสุดท้ายที่จะมาเปรียบเทียบกันครับผมริบโบโลครับผม แต่ผมไม่ได้เอาโคจิมะขึ้นมาเปรียบเทียบนะครับ โคจิมะเองเก่งอยู่แล้วครับ อายุปาเข้าไป 33 แล้วครับและปีนี้ก็จะไปเล่นให้กับไฮพาร์ทที่เกาหลีใต้นะครับ แต่ที่ผมจะนำเสนอก็คือคนนี้ครับ ชิกาวะมายูครับผมครบเครื่องอีกคนนะครับทำแต้มตามหลังวาดะนะครับผม แต่ก็ตบไปได้ 48 ลูกแล้วนะฮะ และเสิร์ฟเอสได้ถึง 6 นะครับ ตัวเล็กๆแค่นี้เสิร์ฟเอสกันได้นะครับ สูง 175 เซนนะครับ ผมเห็นมายูแล้วผมนึกถึงดลพรนะครับ กับเฟิร์นวลิศลานะครับ สูง 175 เซนนะครับครบเครื่องจริงๆนะครับ และทำการขุดครับผม ขุดเป็นรองวาดะ แต่ก็ขุดได้เยอะครับ สังเกตนะครับ วาดะ มายูอย่างนี้นะฮะรวมถึง ตัวบุกตัวอื่นนะครับ รวมถึงตัวเซตนะครับ ก็ทำแต้มขุดกันได้เยอะมากนะครับ แม้กระทั่งตัวตบอย่างซาโตะนะครับ ก็ช่วยกันรับนะครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นของทีมญี่ปุ่นครับที่ช่วยกันได้ดีมากครับ ส่วนคนนี้เองมายูนะครับเล่นอิตาลีนะครับถ้าไม่เก่งจริงนะครับ สูง 175 ไปเล่นที่อิตาลีได้ยังไงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนฟังสถิติของทีมชาติไทยและตัวผู้เล่นของทีมชาติญี่ปุ่นแล้ว เรามีโอกาสจะได้เซตกับเขาหรือจะสูสีกันบ้างไหมนะครับ ตอนนี้ผมเอาสถิติสนามแรกมาวัดกันนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า ไทยเรามีโอกาสชนะหรือได้เซตจากญี่ปุ่นบ้างไหมนะครับ